ดีค่ะ เรามาถึงเชนไนแล้วนะคะ เราเช็คอินที่โรงแรม PARK HYATT ค่ะ โรงแรมนี้ก็จะมีอาหารไทยนะคะ เราจะเน้นโรงแรมที่มีอาหารไทย โอเค now we get in PARK HYATT โอเค ตอนนี้เรารอรถตุ๊กๆนะคะ จะไป shopping mall ค่ะ ที่เชียงรายนะคะฟูนี่ baby โอเค เราเดินหารถแท็กซี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะคะ ตอนนี้กะสี่โมงแลงแล้วค่ะอะโอเค เราได้รถตุกๆแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึง Phoenix Mall แล้วนะคะ อยู่ที่เชียงรายนะคะ ก็ช้อปปิ้งร้านช้อปปิ้งก็จะใหญ่มากค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะป้าไก่ออกข้างนอกไม่ได้เลยค่ะ อยู่แต่อ่าโรงแรมเราก็มาช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะวันนี้เราจะซื้ออะไรไปดูกันค่ะ <laughs> แต่ว่าลุงฮันไม่ชอบให้ถ่ายนะคะ เวลาช้อปปิ้ง <laughs> ที่นี่ก็จะมีร้านเสื้อผ้าทุกยี่ห้อ เอ้ย เจอแล้วเครื่องสำอางแม็กกี้ยูยูยูที่นี่ช้อปปิ้งใหญ่มากค่ะ แต่ว่าไออยู่ที่โรงแรมที่ปะไกอยู่อะร้านอาหารไทยปิดนะคะ ปิดหมดเลยค่ะ Honey is uh, our hotel is a Thai restaurant everything closed เนาะ honey restaurant closed เนาะอ่าโรงแรมที่ปะไกอยู่อะค่ะ ปิดหมดนะคะอ่าตอนแรกว่าจะไปเที่ยวต่อกับลุงฮั่นคงจะไม่ไปแล้วล่ะค่ะ น่าจะกลับบ้านเนาะเพราะว่าไปก็คือเก่าค่ะ เพราะว่าหมองใดทุกที่ก็ปิดเนาะค่ะเนาะไปเที่ยวกับซ้ำนั่นนะคะ นั่งรถเมื่อยซื่อๆไปกะบ่ได้เที่ยวค่ะ เพราะว่ามันปิดนะคะ ส่วนมากจะปิด ช่วงโควิดก็ทำใจค่ะ โอเค now we are going โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ข้างใน อันนี้เป็นช็อปน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปาไก่ซื้อของกุชชี่ค่ะ ของลุงฮันกุชชี่ขวดหนึ่งของปาไก่กุชชี่คนละขวดนะคะนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปร้านเสื้อผ้าต่อนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ไปใส่บ่ได้ค่ะ มาเอ่อ shopping mall อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกคนเนาะค่ะเนาะอ่าป้าไก่มาฮอดเชนไนแล้วค่ะไอ อยากจะบอกว่าเงียบมากเนาะค่ะเนาะยิ่งกว่าไอ้บังกะโลอีกค่ะ มาถึงกับไอ้ร้านอาหารปิดเนาะค่ะเนาะร้านอาหารในโรงแรมปิดปิดทุกอย่างค่ะ ถ้าจะกินอาหารก็ต้องสั่งมากินข้างในเนาะค่ะเนาะป้าไก่กับลุงฮั่นก็ไปช้อปปิ้งเพิ่งกลับมาค่ะ ไปช้อปปิ้งที่ไอ เอ่อ โฟนโฟนิกบอกเฮ้ฟินิกประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าป้าจำชื่อบ่ผิดเนาะค่ะเนาะกะอ่าช้อปปิ้งกับบ่กับบ่มีของหลายเนาะค่ะเนาะป้าไปซื้อรองเท้าซื้อรองเท้าไอ้บ่มีไอ้ บ่มีใส่ไหมคะแบบว่าของกับบ่หลายเนาะค่ะเนาะมักรองเท้าแล้วก็อ่าใส่ที่เฮาสิเอาบ่มีค่ะ แต่ที่นี่ลุงฮั่นก็หิวข้าวเนาะค่ะเนาะหิวข้าวก็ไปกินข้าวในห้างกินข้าวในห้างก็บ่มีค่ะร้านร้านอาหารที่เคยเปิดกับปิดเนาะค่ะเนาะปิดแล้วก็แบบ บ่หลายไหมคะที่แบบตอนแรกตั้งใจมาว่าจะไปกินแต่กี้เคยไปกินร้านไอ้ร้านอาหารไทยก็หลายเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งแล้วก็บ่มีค่ะได้กลับสรุปได้กลับมากินอาหารอยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยู่โรงแรมก็เราสั่งพิซซ่ามา ก็บ่ได้หยังค่ะ แล้วก็ได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะได้ ได้น้ำหอมมาสองขวดของไอ ของอะไรนะของ กุชชี่ไหมคะได้น้ำหอมมา สองขวดเนาะค่ะเนาะได้น้ำหอมกุชชี่นะคะ สองขวดแค่นี้ค่ะบ่มีบ่มีอย่างเนาะกะ แล้วก็เป็นชุดนอนนะคะ <laughs> ชุดนอนชุดชั้นในเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ เอ่อบ่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าเราจะด่าเราจะเป็นบ้าบ่ ไอเอาไอชุดนอนไผ่มูเบิ่งนี่อย่างสิเนาะค่ะเนาะ กะบ่มีอย่างเนาะค่ะเนาะกะโอ้โหแบบว่าตอนแรกว่าจะไปเที่ยวต่ออ่ากะคิดว่าบ่ไปแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้มัน เดี๋ยวนะคะ ไฟมันเป็นมืดๆบ่ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นมืดๆไหม ลุงฮั่นว่าเขาประหยัดว่าซั่นลุงฮั่นว่าเขาประหยัดไฟ <laughs> มาทางโรงแรมประหยัดไฟมันก็เลยเบิ่งเป็นมืดๆเนาะค่ะเนาะเป็นเงียบเหงาค่ะ เงียบเหงาบ่คือบ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ก็ต้องเข้าใจเนาะเป็นช่วงโควิด ก็เลยคิดว่าจะอยู่นี่แค่ สองคืนเนาะค่ะเนาะปกติคิดว่าจะอยู่นี่สี่คืนแล้วก็จะไปเที่ยวต่อ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ไปก็คือเก่าค่ะ เสียดายเงินค่ะโรงแรมเนาะค่ะเนาะกลับบ้านดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวกลับไปกินส้มตำข้าวเหนียวค่ะ คุณจิต ไอ้ มื้อคืนนี่บ่สบายเนาะค่ะเนาะ อ่ะโทษด้วยค่ะมื้อคืนนี่เอ่อปลาบ่สบายเนาะไอ้ถ้าบ่ได้กินอาหารไทยอะค่ะ จะเป็นเนาะแต่บ่ได้กินแบบว่า กินเผ็ดๆกินแบบว่าอาหารไทยเฮาแล้วก็กินข้าวเหนียวอหย่างจะจะเป็นเลยค่ะ จะรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายตัวเนาะก็เลย คิดว่าจะกลับบ้านแล้วค่ะคุณจิตกลับบ้านกลับไอ้หม่องที่อยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคิดว่าบ่ไปเที่ยวต่อแล้วค่ะเพราะว่ามันมันเมื่อยนั่งรถพร้อมเนาะค่ะเนาะก็โอเคค่ะกับบ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าเออป้าไก่ก็บ่ได้ออกไปเที่ยวไสเนาะก็อยู่แต่ในโรงแรมแล้วก็ส่วนมากก็ไปช้อปปิ้งแล้วก็กลับโรงแรมสิค่ะเพราะว่าไอไปตลาดนี่หยังสิก็บ่มีแบบว่ามันมันแบบว่า มันก็เป็นเงียบๆไหมค่ะบ่มีหม่องหม่องไปตะไปย่างเนาะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าไก่ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะโอ้โห someone look he not happy because he cannot eat outside say how Chennai look <laughs> more bad than bungalow เนาะฮันนี่เนาะอืมเงียบมากลุงฮันนี่แบบโอ้โห
Mm-hmm.
แบบว่าเล่าแบบว่าซีเรียสอีกแล้วค่ะ ฉันอยากจะเปลี่ยนโรงแรมโอ้ยเปลี่ยนหมองใดก็คือเก่าล่ะเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะค่ะเนาะ First time you booking ไอ ที ซี อะ baby
Yeah.
อ่าตอนแรกเราว่าเราตอนแรกเรา book ไอ ที ซี เนาะ ไอ ที ซี มันจะเป็นมันก็จะใหญ่เนาะแล้วอุ้ยแบบว่า ไปเมืองนี้ดีกว่าว่าซั่นบัดนี้ ฉันว่าฉันสิไป ไอ ที ซี ว่าซั่นโอ้ย คือเก่า
Both of them bad.
yeah เพราะว่าสถานการณ์มันแบบนี้เนาะโรงแรมใดก็คือเก่าล่ะค่ะก็เลยคิดว่าเออกลับบ้านเฮาดีกว่าเนาะไปเที่ยวต่อกับสิซ้ำนั่นล่ะเสียดายค่ะโรงแรมโอเคค่ะป้าไก่มาจ่มให้ฟังส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกะเดี๋ยว what you order คะนี่
Solomon.
แซลมอนโอเค เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าลุงฮันสั่งอีหยังมาก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามา ติดตามเนาะค่ะเนาะ
No chair, only no chair.
เออหน่อยหน่อยหน่อย <laughs> Now you you remember หน่อย <laughs> มื้อคืนก่อนหิวข้าวหลาย <laughs> บอกเอิญหน่อยก็บ่เอิญ ไอ <laughs> โอเค ไอมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าจะได้กินอย่างเนาะโอ้ย นี่เป็นสเต็กปลาแซลมอน
Hmm?
What is this เนี่ย
This Italy rice, dry.
อืม
It's called risotto.
อืม อืม good very good I'm not joking.
Eh.
โอเค enjoy honey bye bye.
Come to sit to eat with me. Bring me cola.